ช่วงนั้นอ่ะผมก็อยู่ห่างประมาณสักสิบกว่าเมตรได้
สิบกว่าเมตร
ผมก็เลยชักปืนมา ยิงเล็งไปที่หัวเล็งที่หัวเลย วิ่งออกมากลางถนนเลย
ตรงนี้วิ่งมากลางถนนตรงนี้
เอ่อเพราะว่ากลัวผมจะยิงไงพอดีผมเหลือบไปเห็นเอ๊ะข้างหลังไอ้มันมีใครตามมาหันไปดูตามมาประมาณสี่ห้าคนแล้ว เอาปืนเล็งหัวผมอ่ะ
แล้วหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยฝั่งนี้มันไม่มีคลองนะจริงๆแล้วจะมีคลองอยู่ตรงนี้เป็นคลองบางเขน
ก็เห็นแต่รอยเลือดต้นมะละกอแล้วก็ที่เยอะหน่อยก็คือต้นกล้วยอ่ะรอยเลือดเป็นแถวเลยเป็นเยอะขณะที่เขามุดออกไปเนี่ยเขาก็หยุดเขาหยุดนั่งยอง
เอ้าหยุดทำไมอ่ะ
ๆหันมาอีกทีตี๋ใหญ่หายไปแล้ว
ตี๋ใหญ่ใช้ใบมะละกอเสกใบมะละกอหนีนับหนึ่งสองสามไม่ถึงสี่นะตี๋ใหญ่ไปแล้ว
ไปแล้ว
เพราะฉะนั้นนะถ้าใครจะไปทำหนังนะฉากนี้ต้องมีนะ